โอ้ยทุกคนอย่างสวย
โอ้
นี่เห็นไหมสวยมาก ดอกสวยๆเลย นี่เดี๋ยวเราจะให้น้องพกาขุดนะคะ
ที่เราเจอเนี่ยขามันสั้นนะอันนี้ขายาว
อันนี้ขายาวใช่ไหม
ใช่
นี่เลยทุกคนเห็ดสวยๆเลยนะคะ
นี่ไง
โอเค อ๋อมันอยู่ใต้ดินจริงๆด้วยทุกคนเนี่ย
<laughs> บอกแล้ว
เห็นไหม
ไม่อยู่ใต้ดิน
ทุกคนสวยนะ นี่สวยงามนะคะโอเค ไปหาต่อ ไม่มีละ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับน้ำนะคะวันนี้น้ำก็พาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเข้าป่าอีกเช่นเคยเนาะวันนี้น้ำก็มากับเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะคือน้องพกา
สวัสดีครับ
นะคะ วันนี้เรามาทำอะไรเอ่ยกา
มาหาเห็ดแล้วผมไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะ
เราก็เดินมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วเนาะ
ได้
ทุกคนเราก็มาเจอแล้วนะ นี่เดี๋ยวน้ำจะให้ดูนะคะแต่ก็ไม่สวยแล้วนะมันแดงแล้วอ่ะนี่ แล้วก็นู่นอีก2ดอกข้างในนู่นเดี๋ยวน้ำจะขุดนะคะ ทุกคนถึงจะไม่สวยเราก็เอากลับไปกินได้นะคะเนาะ ต้มเห็ดน้ำปลาอะไรแบบเนี้ย ได้นะ นี่ แต่แดงแล้วนะ อุ้ย หัวหลุด นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปหาต่อกันเลยดีกว่าค่ะไป นี่ทุกคนระหว่างน้ำเดินมาน้ำมาเจออีกแล้วนะแต่ว่าน้ำรู้สึกมันแปลกประหลาดนะเห็ดนี่นะดินมันแตกนี่ไง
เอาโซยะเอาโซยะ
นี่ทุกคนน้ำมาเจอแล้วดีใจจัง กามันอยู่ใต้นี้ป่ะ
นี่
ใต้ไม้นี่ทุกคนสวยมากเห็นไหม โอ้ขาอวบๆใหญ่ๆเลยนะ วิกา อาดาวินี่ยูบ้าดาวินี่ยู
ปลาสวย
นโบยนี่
ปลาสวย
ขามันสั้นนะทุกคนเป็นเห็ดขาสั้นนะ มีไหม
อุลบะ
ไม่มีแล้วเหรอหมดแล้วเหรอโอเคค่ะได้ประมาณแค่นี้เนาะ
มันคูบาโตเกละบคูบาโตเตกินะเจลสากันยปะยิสุ
นี่เลย ฟังออกไหมคะน้องพระเก่าว่าที่คนอื่นเห็นนะสวยๆเราเห็นนะไม่สวยเลย โอเคไปหาต่อค่ะทุกคนนี่น้ำมาเจอเห็ดอีกแล้วนะนี่อยู่ใต้ดินเลยนี่เลย นี่กามันอยู่ใต้ดิน มีแค่ ไม่กี่ดอกเองมั้ง ใช่ไหม
ครับ
แค่นี้เอง3ดอกทุกคนเหมือนมันเพิ่งขึ้นนะ
จริงๆแล้วผมอยากจะเก็บให้โตกว่านี้นะถ้าโตกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับถ้ามีคนมาเจอเนี่ยว้าวุ่นเลยนะครับผม
โอเค โอ้โห โอ้ยทุกคนอย่างสวย
โอ้
นี่เห็นไหมสวยมาก
ทอดเสื้อฟอหรอ
กาเนี่ยมีดินแตกตรงนี้ด้วยนี่ใช่ไหม แค่ 3 ดอกเองอ่ะทุกคนเสียดายอยากเจอแบบหมู่ใหญ่ๆเลยอ่ะ
นู่ นกก็ดักเกอร์ดาคือเย่ทอดเย่มอนกก็นี่
นี่ สวย
ยบ้าดาโดโดเนี่ยเลย
ผักกาดตอนนี้ผักกาดก็บ่นแล้วนะผักกาดบอกว่าอยากได้ดอกใหญ่กว่านี้นี่โอเคไป กะทุกคนระหว่างที่เราเดินมาได้สักพักเนาะตอนนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะดอกสวยๆเลยนี่เดี๋ยวเราจะให้น้องผักกาขุดนะคะ
ใช่ ที่เราเจอเนี่ยขามันสั้นนะอันนี้ขายาว
อันนี้ขายาวใช่ไหม
ใช่
แสดงว่าแถวนี้ต้องมีอีกกะ ดีนะเมื่อกี้ยังไม่กลับอ่ะ
ใช่
ผักกาหาจนท้อแล้วอ่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง โอเคนี่อีก
โอ้ใหญ่นะ อันนี้ยังขึ้นยังไม่หมดนะ อยู่ในใต้ดินก็มี
อือฮึ ใช่ไหม แสดงว่ารอบๆนี้ต้องมีปะ มีไหม นี่เลยทุกคนเห็ด สวยๆเลยนะคะ โอเค อ๋อมันอยู่ใต้ดินจริงๆด้วยทุกคนเนี่ย
<laughs> บอกแล้ว
เห็นไหม
ไม่อยู่ใต้ดิน
นี่เลย มีไหม หรือว่าไม่มีแล้ว อ่ะขุดเข้าไป
เขาขุดให้ทั่วเราก็ต้องขุดให้ทั่วเหมือนกัน ใช่ไหมพี่น้ำ
อ่าฮะ
<laughs>
อ่ะไม่น่าจะมีแล้วแหละ โอเค ไปหาต่อคนเรามาเจออีกแล้วนะทีนี้ดอกแบบงามๆเลยอะตุ่มๆเลยเนาะกาเนาะ นี่ ต้องใช้ไฟฉายนะทุกคนเพราะว่ามันมืดมาก นี่เลย โชว์ดิกา
ไม่น่าจะเชื่อเลยว่าจะเจออย่างนี้ครับพี่ๆถ้าไม่เจอเราก็จะกลับบ้านแล้วนะคิดว่า
ใช่ไหม โอเค อ่าฮะ นี่ทุกคนสวยมาก
ดูไหมดู
กูด สวย นี่ โห สวยเนาะ สวยไหมคะทุกคนเนี่ยสวยมากเลย เนาะดอกงามๆเลยค่ะ ทุกคนเห็ดอย่างนี้ก็ขึ้นเยอะนะแต่ว่าเก็บไม่ไหวนะคะดอกมันเล็ก เนาะขึ้นเยอะมากในป่านี่เลย ไปค่ะ ทุกคนน้ำบอกเลยว่าจุดเนี้ย เห็ดดอกเล็กแบบเห็ดฝอยเนาะ ขึ้นเยอะมากๆเยอะแบบ ทุกคนเนี่ยเห็นไหม ที่ขาวๆขาวๆนั่นน่ะ เห็ดดอกเล็กหมดเลยนะคะนี่ เป็นกระจุกกระจุกเลยเนาะนี่เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ แล้วก็นู่น เป็นกระจุกกระจุกยาวไปนู่นเลยทุกคนเยอะมากนะใครที่ชอบเก็บนี่คือเก็บได้เลยนะ แต่สำหรับน้ำนี่ ไม่เก็บเนาะเพราะว่า มันล้างยากด้วยแล้วก็ ไม่อยากเก็บเท่าไหร่นะทุกคนมันเสียเวลา แต่น้ำบอกเลยว่าเยอะมากๆนี่เลยทุกคนน้ำมาเจออีก3ดอกนะงามๆเลยค่ะ ตุ่มๆเลยสวยมาก โอเคเดี๋ยวน้ำจะขุดแล้วนะคะ
มันอยู่
กาขุดดิขุดไม่เป็นนะ <laughs> เดี๋ยวให้น้องผักกาขุดดีกว่าเนาะ ขุดดิ โอเคนี่เลยทุกคนสวยนะ นี่
โอ้
นี่เลยนะทุกคน นี่สวยงามนะคะโอเค ไปหาต่อ ไม่มีละ เรามาเจออีกดอกหนึ่งแล้วนะทุกคนเราเจอทีละดอกสองดอกไม่ได้เยอะนะคะไม่เหมือนคนอื่นหากันเนาะ
เนี่ย
ได้เยอะแยะเลย ส่วนเราสองคนหาได้ทีละดอกสองดอกนะ
อือหือ
สวยกาโช
ลองเนื้อคอยาว
นี่ อันนี้หัวหลุดเนาะ
เนี่ย อือหือ คุณดูอะไรเนี่ย
โอเค
โอ้โหจิ้มโผ
นี่ทุกคนน้ำมาเจออีกแล้วนะ นี่หลายดอกเลยตรงนี้ นี่ หลายดอกอยู่นี่ โอเคมีไหมกา นี่เลยเนาะ ทุกคนเห็นมันยังอยู่ใต้ดินอยู่เลยอะ ตุ่มๆสวยงามนี่ โอ้ยหัวหลุด หัวหลุดหัวหลุด เธอขุดหัวหลุดเลย แล้วสวยงาม นี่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  นี่ไงอีกตัวหัวหลุดเมื่อกี้ นี่
มาคุกว่า
นี่เลยทุกคน สวยงามนี่อีกดอกนึง แสดงว่าแถวนี้ต้องมี นี่เลยนะคะเห็ดทั้งหมดของเรา สวยงามโอเคหาต่อ เจออีกแล้วทุกคน3ดอก โอ้ยการนี่อีกนี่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 โอ้ยนี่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 หลายดอกเลย
ครับพึ่งโผล่นะ
โอ้ โอเค นี่
มาเนี่ย
มานี่ทุกคนน้ำบอกแล้วว่ามันยังอยู่ใต้ดินเนาะมองแทบไม่เห็นเลยนะคะ นี่ โอเคแล้วก็ตรงนี้ก็จุกหนึ่งนี่ทุกคนเห็นไหม นี่มันยังอยู่ใต้ดินนะคะนี่ นี่ การระวังเหยียบนะ โอ้ยการนี่ มีอีก นี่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 
ฮาเวฮาเวเว ฮาเวฮาเว
ทุกคนมันมีนะมันมีนะแต่เราต้องหาดีๆ มันอยู่ใต้ดินดีนะ นี่นี่ยังมีไหนอันนี้ มันยังอยู่ใต้ดินอยู่เลยเนาะ อันนี้เดี๋ยวพี่แกะ โอเคนี่ดอกหนึ่งนะ
จริงๆแล้วเราไม่อยากจะเก็บนะถ้าเก็บมา ใหญ่กว่านี้นะดอกใหญ่กว่านี้
ถ้าเราไม่เก็บมันก็
ขี้เกียจรอเนาะ ใช่ไหมพี่น้ำ
ใช่ มา เราได้แล้วนะทุกคนนี่ ตรงนี้หมู่หนึ่งนะคะ โอเคทุกคนแล้วก็มีตรงนี้อีกเนาะนี่เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม
คู่เรามา
อ่ะ โอเค มา
เนี่ยเธอ
นี่เลยทุกคนสองดอกที่เจอเมื่อกี้เนาะ นี่นี่นี่ ตอนนี้น้ำกับน้องผักกาก็อยู่ที่รถแล้วนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เย็นมากๆแล้วเนาะ ต้องกลับแล้วนะคะทุกคนนี่เห็ดทั้งหมดของน้ำนะคะ สักประมาณโลนึงถึงไหมจ๊ะ
น่ะ
ถึงไหม
โอ้โหต้องกลับไปลองครับไม่ลองไม่รู้นะ
หนักนะ อะไรกลับไปทองอะไรช่างใช่ไหม
<laughs> ใช่
นี่ทุกคนดอกมันสวยนะดอกสวยมากเลยเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแบบ
เอาตุ่มเรามาแหวะเอาพันดุ
นี่เห็นไหม หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยทุกคนสวยงามค่ะนี่สวยมาก เนาะ สวยนี่
สวยเหมือนกับเจ้าของขวดเลยนะครับ
ใช่ไหม
ครับ
นี่สวยมาก นี่นะถือว่าภารกิจน้ำงวดนี้ก็ถือว่าสำเร็จนะคะ ในการหาเห็ดทีแรกน้ำคิดว่าจะไม่ได้ละเพราะว่าเห็ดอ่ะ บางที่มันยังไม่โผล่จากดินเลยนะ
ใช่
โอเคค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ see you ครับผม